สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาดูบอนสีต้นนี้ไก่ทองประเสริฐที่วางเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ พอได้ฝนได้แดดก็จะสวยงามแบบนี้ เป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์ทำให้ บอนสีของเราอ่ะเกิดมีการยุบหัวหรือถูกใบตัดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแตกมาใหม่แล้วก็จะได้หลายๆต้นมากขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวที่ มีพระคุณกับเรามากคือตัวนี้เลยค่ะหนอนชาเขียวนี่แหละค่ะ ต้องมีกันทุกสวนนะคะ บางทีเราไม่กล้าที่จะตัดก้านตัดกิ่ง ต้นไม้ของเราบอนสีของเราใช่ไหมคะ หนอนเขาจะมาจัดการให้เลยไม่ว่าจะกิ่งสวยกิ่งโทรม กิ่งเป็นอะไรก็เขาก็จะมากัดกินจน หมดเลยนะคะเนี่ย จนเตียนเลยล่ะค่ะแล้วเขาก็จะแตกหน่อใหม่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะกระถางแต่ละกระถางของป้าสุนะป้าสุขายแล้วนะคะพอเช้ามาโอ้ยหนอนชาเขียวมากิน เนี่ยค่ะกินยังเหลือซากอยู่นี่แหละค่ะ ปรากฏว่าเขากินเลี่ยมเลย เราก็โกรธแค้นนะเนี่ยมากันเป็นครอบครัวเลย แต่ปรากฏว่าพอได้แดดได้ฝนได้น้ำเต็มที่ เขาจะแตกมาใหม่แล้วก็ได้ต้นมากกว่าเดิมซึ่งถ้าป้าสุขายไปตอนแรกก็จะได้แค่ไม่กี่ต้นใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาจัดการให้เราเรียบร้อยกลายเป็นว่าแตกออกใหม่เป็น10เป็น20ต้นเลยค่ะทำให้เรามีขายเพิ่มขึ้นมาอีก เห็นไหมคะประโยชน์ของเขา ก็ควรจะมีไว้ทั่วทุกสวนนะคะเก็บไว้เลี้ยงไว้ช่วยเรา <laughs> ขยายพันธุ์เนี่ยค่ะเขากินหมดค่ะ ของป้าสุวางไว้นอกตู้ใช่ไหมคะเนี่ยกินไม่เหลือนะคะพอแตกออกมาใหม่สวยเลยเห็นไหมคะเนี่ย ถ้าไม่ได้บุญคุณจากเขาเนี่ยไม่ได้เขาเนี่ยนะก็ยังยาวไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมคะยาวยืดเนี่ยค่ะเห็นตอไหมคะนั่นน่ะเหลือก้านนั่นน่ะ ออกมาใหม่สวยเลยนะคะต้องมีนะคะต้องมีทุกสวน เป็นบุญคุณใหญ่หลวงนะคะ นี่เลยตอนแรกเราก็จะโมโหใช่ไหมโอ้โหเช้ามานี่กินแบบไม่เหลือฉันรับออเดอร์แล้วฉันจะเอาที่ไหนส่งลูกค้าใช่ไหมคะ <laughs> เหมือนป้าสุเนี่ย แต่ป้าสุก็ไม่เคยฆ่าเขานะคะเพราะเขามีเนื้อเขาเป็นตัวก้อนกลมๆแล้วก็มีเนื้อมีอะไรแล้วก็น่าสงสารเขาอย่างต้นนี้ค่ะเขากินแทบไม่รู้เลยว่าเหลือเป็นต้นอะไรเนี่ยค่ะ <laughs> เช้ามาโอ้โหจะเป็นต้นอะไรที่เหลือเนี่ยเพราะไม่ได้ปักป้ายด้วย กินแบบเกลี้ยงเลยเนี่ยค่ะตัวนี้ก็กินแต่ออกมาสวยเลยเห็นไหมคะ ป้าสุไม่ฆ่าเขาแล้วค่ะก็จับไปปล่อยนะคะไปปล่อยในที่ตรงอื่นเพราะว่า เขาก็มีหน้าที่ต้องกินใช่ไหมคะถ้าเขาไม่หากินเขาก็ผอมสิคะงั้นเขาจะเป็นอ้วนๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมคะ เขาก็ต้องมีวิถีชีวิตของเขาเขาก็ต้องกิน แต่บังเอิญมากินบอนสีของเราแต่ทำให้บอนสีของเราออกมาใหม่เนี่ยสวย บางทีเราเลี้ยงเราไม่ยอมให้เขายุบหัวเพราะแช่น้ำไว้อยู่นั่นแหละพอไม่ยุบหัวตามธรรมชาติเขาก็ไม่ได้แตกกอใหม่ ไม่ได้สวยๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะกำจัดคือเนี่ยกำจัดเชื้อราที่กินตามใบเนี่ย เราต้องกำจัดเพราะเขาไม่ได้ มีตัวตนอะไรให้เราเห็น เราฆ่าได้ แล้วก็ไรแดงอะไรเงี้ยตัวเล็กๆฆ่าไปเถอะค่ะ แต่หนอนชาเขียวเอาไว้เถอะสงสาร โอ้เนาะ <laughs> บางทีเขากินแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้ร้ายที่ ไม่ได้หนีข้ามแดนอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยเขาก็ยังยอมจำนนกับเราโดยถ้าใบไหนที่มีรูขาดๆนะพลิกหลังใบได้เลยค่ะเขาจะอยู่ตาแป๋วๆให้เราเห็นแล้วก็ให้เราฆ่าได้ให้เราจับได้เลยเขาไม่ได้หนีเรานะคะ ถ้าเป็นอย่างอื่นยังหนีเราไปไม่ให้เราเห็นว่า อะไรเป็นคนทำร้ายใบไม้ของเรา แต่หนอนชาเขียวเนี่ยถ้าใบไหนแหว่งอะพลิกเลยค่ะ เขาจะยอมจำนนตาแป๊วๆมองสบตาเรา แล้วก็ให้เราจับโดยดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปฆ่าเขาเลยสงสารเขา ป้าสุไม่เคยฆ่าเพราะว่า ตัวเขามันแบบมีเนื้อ แล้วก็เป็นเหมือนแบบไงอะมีชีวิตแต่ตาแป๋วๆน่าสงสาร ก็ไม่กล้าฆ่าเขานะคะ ต้องเอาจับไปปล่อย แต่เชื้อราเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ กับไรแดงเนี่ย ถ้าสวนไหนมีต้องรีบกำจัด เพราะทำให้บอนเราสีเราโทรม และตายไม่มีงอกใหม่แบบตัวหนอนกินหรอกนะคะ หนอนกินเนี่ยยังงอกมาใหม่ ยัง แตก กอแตกยอด แต่ถ้าโดน ไรแดงโดน เชื้อราเนี่ย มีแต่ทรุดโทรมและก็ตายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็สตาร์เกิลจี โรยๆไปแล้วก็ ไมโครเซป หรือโคเซปฉีดใบกันเชื้อราก็แค่นั้นนะคะ เขาก็อยู่ได้ถ้าชาเขียวมากินก็ให้เขากินไปเถอะ ถ้าเขาอยากกิน บางทีต้นไม้สวยๆของเรากำลังสะพรั่งอย่างต้นเนี้ยค่ะ โอ้โหสะพรั่งเลยนะคะหนอนชาเขียวมาเป็นครอบครัว แป๊บเดียวเหลือแค่เนี้ยค่ะ แต่แกก็ยังดีนะคะ แกยังไว้ให้ป้าสุได้ชื่นชมว่า ต้นนี้เป็นอะไรนะหนุมานอมพระพาหรือหนุมานเข้าเฝ้าหรืออะไร แกก็ยัง ใจดีเหลือไว้ให้ป้าสุดูต่างหน้านะคะเนี่ย แต่วันพรุ่งนี้อาจไม่แน่อาจจะมาช่วยกันกินต่อไป <laughs> ก็นะ เราก็มองโลกในแง่ดี อย่าไปโกรธเขาเลย <laughs> ตอนแรกป้าสุก็เครียดแค้น โอ้ยบางทีใบใหญ่ใหญ่ก็มาจัดการของเราเสลี่ยมพลิกหลังใบนี่ตาแป๋วๆเลย มองเรา บางทีก็อยากจะแบบบีบให้ตาย <laughs> ขอบคุณค่ะ